มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily com และ YouTube daradaily official วันอาทิตย์สบายๆแบบนี้ดาราเดลี่ขอเสิร์ฟความ Exclusive มาให้อีกเช่นเคย ขอประเดิมเอาใจสาย T-POP ที่มากันแบบคู่ดูโอ เริ่มกันที่สองสาวโบอิม ที่ character ทั้งเท่และหวานจากสังกัด clubafterclass ที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลแฟนแฟร์ออกมา และมาต่อกันที่ สอง หนุ่มสุดเท่อย่างไทโอติวเตอร์ หลังชนะจากการแข่งขันรายการ TheTwo Duo Boy Project ในที่สุดก็ได้เวลาเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วกับซิงเกิลแรกของพวกเขา Move On เปิดตัวมาแบบร้อนแรงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราโบอิมค่ะ
โบค่ะ
อิมค่ะ อันก็อาจจะมี character ที่แบบอาจจะแบบแหวกแนวจากแบบว่า
ดู เพื่อนๆหน่อยค่ะใช่
นิดนึงค่ะ ก็คือแบบมี way ของตัวเอง <laughs> ก็เป็นอย่างนี้เลย
ของหนูไม่เป็นเลยค่ะคนละอย่าง
เป็นเถอะ
กับอ่ะ
ป้าแต่ว่าเรียบร้อยเรียบร้อยตัวจริงเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะใช่
ใช่ค่ะ เพลงคนคุยซิงเกิลแรก คนคุยก็คือเกินคาดมากค่ะ ซิงเกิลแรกของเราและของค่ายด้วย
ค่ะเรียกว่าไม่ได้คาดหวังอะค่ะแต่ว่าแบบที่ได้มาคือแบบเกินที่คาดมากเลยอะค่ะ
จริงจริงจริงค่ะ ได้โอ้โหเรื่องเล่าเยอะมากค่ะเพลงนี้ ขอแบบ airtime สักห้าสิบนาที <laughs> เอ่อแฟนๆเนี่ยค่ะ มันคือความหมายของเพลงคือการที่เราอะไปแอบชอบใครสักคนนึง แต่ว่าไปรู้ที่หลังว่าเขามีแฟนแล้ว แล้วเราก็คือแบบทำอะไรไม่ได้ เราก็คือแบบต้องอยู่ในที่ที่ของเราอะไรเงี้ย ใช่
แต่ว่านี่ถึงความแฟร์ที่คงสงสัยว่ามันแฟร์ไงใช่ไหมคะคือมันจะมีท่อนหนึ่งใน
ใช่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 
ในเพลงค่ะที่บอกว่าถึงเธอมีเขาฉันก็มีเหงางั้นเราเท่ากันเท่ากันในในความนี้คือมันไม่ได้เท่ากันจริงๆอะค่ะมันคือแบบแฟร์ในความแบบ
มันก็เท่ากันนี่อย่างเงี้ย เออแบบ
ใช่
feel แบบว่าเธอเธอมีเขาฉันก็มีเหงา
ให้กำลังใจตัวเอง
เออก็ต่างคนต่างมีไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากันก็ fair fair
Puppy Love ค่ะแนวนั้นเลยใช่ใช่
ยอมรับเลยอันนี้
ไอ้อ้อสมมุติสมมุติว่า Puppy Love เป็นอย่างนั้น เอ็ม วี ก็มี story ค่ะเป็นเหมือนเราเข้ามาในชมรมยูโดแล้วเราก็ไปเจอแบบประธานชมรมใช
เป็นรุ่นพี่ เป็นรุ่นพี
่ แล้วก็เอ้ยตกหลุมรักตั้งแต่แรกอะไรอย่างงี้แล้วสรุปสุดท้ายเขาก็เหมือนแบบทำเหมือนมีใจอย่างงู้นงี้สรุปคือเขามีน้ำใจค่ะเขาไม่ได้มีใจ
่ เขามีแฟนค่ะ เขาไม่ได้มีใจ
ใช่ ใช่
เจ็บเลย
จึกเลย
แล้วก็ เอ็ม วี มันก็จะมีความแบบ วาย ทู คง วาย ทู เค อะไรอย่างงี้ตามแบบกระแสด้วยค่ะ ใช่ ไม่เลย ไม่เลยค่ะ ไม่เลย
เรียนหน้าฉาก เรียนแบบ
เรียนหน้าเซตเลย ยากไหมก็ก็ยากอยู่นะ คือมันจะมีแบบคือยูโดมันจะเป็นกิจกรรมจับทุ่มอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบมันจะมีความยากในความที่แบบมันต้องมีท่าของมันอะ แล้วคือมันจะมีฉากหนึ่งปะที่ต้องแบบจับพี่พระเอก เอ็ม วี อะค่ะทุ่ม แล้วเขาตัวสูงกว่าเรามาก คือแบบ อ่ะก็ก็ยากอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าฉากก็จะมีซีนโรแมนติกอะไรเงี้ยก็จะเป็นของโบเยอะหน่อย
มันเป็นยูโดมันต้องแบบใกล้ชิดกันหน่อยก็เลยอาจจะมีทุ่มแบบหน้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกแอบเกรงๆเพราะว่าไม่เคยคุยกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพี่เขาเป็นคนแบบ friendly มากเลยแบบหายเกร็งเลยใช่ค่ะ
มีไม่ได้เจ็บตัวเพราะยูโดค่ะ เจ็บตัวเพราะไฟหล่นใส่หัว
เออ
หัวโน
หัวเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าแบบเป็นลางแล้วว่าเอ้ยมาแน่เพลงนี้แน่นอน
หัวโน <laughs> คือจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยต้องพูดว่าเราสองคนนะคะมีมีส่วนร่วมเยอะมากๆ จริงๆ คือเพลงก่อนก็เยอะมากมากๆแล้วนะคะ แต่เพลงเนี้ยคือมากกว่าเดิมอีก
อืม
เพราะว่าเหมือนเอ่อเพลงเนี้ยค่ะระยะเวลาการทำงานมันค่อนข้างที่จะล่นลงมาจากเพลงก่อนเยอะเอ่ออย่างแรกเลยก็คือเราเป็นคนเสนอเนาะ เรามีส่วนร่วมในการคิดค่ะ ตั้งแต่ทางโปรดิวเซอร์เลยพี่เอฟูก็คือ
อืม
เรามีเราได้มีการเสนอไปว่าแบบอยากได้เพลงแนวไหน
สไตล์ยังไงที่เราชอบอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็พอเป็นด้านเนื้อร้องเนี่ยก็คือมีการเสนอเรื่องเรื่องราวแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือเขาจะมาถามว่าแบบเรื่องราวชีวิตเราเป็นไงบ้างใช่ไหมที่เขาคุยกับเธออะ
ใช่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 เขาจะมาถามว่าที่ผ่านมาอย่างงูนี้ลองเสนอดูเผื่อแบบถูกใจแล้วมันก็ถูกใจพี่เขาอะค่ะ
ใช่ แล้วเหมือนมันเป็นจุดประกายพี่เขาพอดีแบบเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย
เอาเลย
เขาก็คิดว่าแบบน่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องที่ทัชกับคนในสังคมได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็คาดว่าน่าจะมีแบบหลายๆคนที่เคยตกหลุมรักใครสักคนแต่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเนาะหรือแบบอาจจะอยู่ในสถานะนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะก็คือเพลงเนี้ยไม่มีร้องไกลค่ะก็คือโบอิมดีไซน์การร้องกันเอง
คือด้วยทางค่ายชื่อ clubafterclass ก็คือหลังเลิกเรียนก็คือจะซ้อมหลังเลิกเรียนค่ะก็เลยไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องเรียนเท่าไหร่ค่ะใช่
คือจริงๆมันก็มีกระทบบ้างแหละเนาะเพราะว่ามันต้องแบบแบ่งเปอร์เซ็นต์ balance แต่ว่าด้วยความที่ค่ายเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเรียนนะคะก็คือแบบพยายามจะจัดตารางทุกอย่างให้อยู่
ใช่ค่ะ
นอกวันเรียน
พยายามเลี่ยงกับเรื่องการเรียน
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าโดนก็คือจะให้โดนให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
ก็จะมีหนักบ้างช่วงสอบช่วงอะไรก็ปวดหัวไปนิดนึง
ใช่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 น่าจะเพราะตัวเองมากกว่าค่ะไม่เกี่ยวกับงานแบบนอนดึกอะไรเงี้ยมัน เอ้ยอุ้ยแต่พูดจริงๆหนูไม่ได้ดูเลยค่ะช่วงนี้ไม่มีเวลาดูเลยค่ะ
<laughs> จริงจริงจริงๆโบเป็นคนนอนเร็ว
ใช่หนูเมื่อก่อนหนูคนนอนเร็วใช่แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเพราะแบบ
มาก
ไม่ค่อยนอนเร็วเท่าไหร่แล้วค่ะแบบติดโซเชียลใช่ใช่ใช่ดู TikTok ทีนึงอ่ะไปตีหนึ่งตีสองแล้วใช่
ส่วนเราคือสายเช้าอยู่แล้วค่ะสายโต้รุ่งพระอาทิตย์ขึ้นก็เลยไม่ค่อยเอฟเฟกต์เท่าไหร่อะค่ะเอฟเฟกต์แค่เวลามีงานเช้าก็คือจะแบบ กาแฟสักแก้วอะไรอย่างงี้
โหกินเยอะมากค่ะ
โอ้โหกินเยอะค่ะ
กินเยอะมากค่ะใช่
<laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอ้โห
คนนี้สายกินเลยค่ะคนนี้
<laughs> เราเป็น food fighter อยู่แล้ว <laughs> ปกติชอบทานของหวานค่ะ จริงๆทานได้เกือบทุกอย่างค่ะ ก็ของหวานแป้งอะไรที่อ้วนๆก็ก็ชอบ แต่ว่าแต่ปกติก็คือทานของไม่ค่อยมีแบรนด์นะคะ
ค่ะจริง
ใช่ใช่สปอนเข้าปุ๊บมีแบรนด์เลยเฮ้ย
ของหนูจริงๆหนูชอบอาหารจริงๆกินได้หมดค่ะแบบว่าแต่หนูไม่กินผักผลไม้ไงแต่ว่าชอบสไตล์เกาหลีอาหารเกาหลี
เรียวๆก็คือวันแรกอ่ะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ค่ะ <laughs> First impression ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
คนนี้คนนี้เขาบอกแล้ว
ก็คือวันแรกที่เราเจอกันนะคะเป็นวันเซ็นสัญญา แล้วก็คือจะเป็นเก้าอี้ห้องประชุมใช่ป่ะคะ แล้วก็ทุกคนนั่งเรียงกัน แล้วก็เขามาเร็ว เขานั่งอยู่ข้างในสุด แล้วเขาก็นั่งอย่างงี้ไขว่ห้าง แล้วก็หลังตรง แล้วคือพี่โบเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะ introvert อะไรเงี้ย แบบเข้าหาคนไม่ค่อยเก่ง เขาก็จะไม่ค่อยไม่เขาก็ไม่ชวนใครคุยเลย แล้วเขาก็จะนั่งนิ่งๆของเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็นั่ง นี่แหละค่ะ
ก็เลยแบบอาจจะเห็นว่าเป็นคนหยิ่งๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าส่วนตัวแบบที่ไปรู้มาคนข้างนอกที่ยังไม่รู้จักแล้วเพิ่งมารู้จักก็แบบมาบอกว่า
<laughs> หลายคนหลายคนบอกว่าหยิ่ง
เกือบทุกคนดีกว่าพูดแบบเห็นเขารู้สึกว่าหยิ่งน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่ว่าสารภาพเลยค่ะวันนั้นหนูคือที่นั่งหลังตรงเพราะว่าหนูปกติเป็นคนหลังค่อมแล้วคุณพ่อแบบครั้งแรกเจอผู้ใหญ่นี้หน่อยนะแล้วด้วยความที่หนูเป็นคนขี้อายแบบว่าเจอคนไม่กล้าเข้าเข้าหาหนูก็แบบจะนิ่งๆก็ก้มๆแล้วด้วยถ้าหนูหน้านิ่งก็อาจจะดูหยิ่งแต่จริงๆคือไม่ได้คิดเลยค่ะตอนนั้นแค่คิดว่าแบบ เอออ๋อเริ่มเซ็นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่แต่พอแบบรู้จักกันก็เริ่มปรับตัวเข้ากันได้
คือจริงๆมันมีมันมีช่วงค่ะที่ทำให้แบบคุยกันมากขึ้น คือช่วงโควิดโควิด peak ๆก็คือติดติดทั้งค่ายค่ะ ทีนี้มันก็เลยมี จริงๆทั้งค่ายเลยค่ะ หยุดค่ายสองอาทิตย์เต็ม <laughs> ก็คือโดนไปอยู่ hospitel เดียวกัน เพราะว่าช่วงนั้นมันคือช่วงแบบเอ่อ hospitel หายาก
อืม
แล้วก็คือไปอยู่ hospitel เดียวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือจากที่ไม่เคยคุยกันใช่ไหมคะ ไม่ค่อยคุยกัน อยู่ค่ายก็คือต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย
อืม
มันอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบวันอะพี่ ก็คือ เออเหมือนโดนบังคับให้คุยกันอะ <laughs> ออกมาก็คือ
สนิทกันเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูอยู่กับแก๊งเพื่อนโรงเรียนหนูจะเป็นคนที่แบบ hyper คนหนึ่งนะคะแบบพูดเยอะอะไรเงี้ยแต่ด้วยตัวน้องเขาเป็นคนที่ extrovert แบบว่าคนพูดแบบเก่งตลอดเวลาเราเห็นเราเหนื่อยแทนเราเลยแบบหยุดเราฟังดีกว่าอย่างเงี้ยเราเลยนิ่งๆฟัง
<laughs> คน energy ประมาณสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เขาไม่เคยหยุดพูดเลยคนนี้หนูเลยแบบโอเคเราฟังแล้วกันเดี๋ยวนี่กันไปแล้วปวดหัวกว่าเดิม
คือคือจริงๆโบอิมอะค่ะเป็นคนที่ขั้วตรงข้ามเยอะมากแบบอิมอะเป็น extrovert แล้วก็อันนี้คือ introvert เลยไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่บ้าน อันนี้เป็นคนนอนเร็วมากอิมเป็นคนนอนดึกมาก อันนี้เป็นสายเต้นไม่ชอบสายไม่ใช่สายร้องเลย อันนี้คือสายร้องที่ไม่เต้นเลยดูโอ
เข้ากันก็เลย
ดูโอเลย
เป๊ะโป๊ะเออ
ก็ช็อกนะคะ
ช็อกเพราะว่าด้วยมาค่ายครั้งแรกหนูไม่ได้คิดว่าจะเป็นดูโอด้วยอะค่ะตอน
จริง
ตอนแรกหนูคิดว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างงี้ใช่
เพราะว่าเขาชอบเต้น
ใช่คิดว่าแต่ว่ามาเป็นดูโอก็แบบเอาละจะยังไงดีจะห่วงว่าแบบตอนนี้คนยังนิยมอยู่ไหมเพราะว่าดูโอไม่ได้มีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงค่ะ
ก็เลยลองมาทำดูโอกับรู้สึกว่าพอดูคนในค่ายก็รู้สึกว่าน้องเหมาะกับเราสุดแล้วจริงๆใช่แบบด้วยสไตล์อะไรเงี้ย
น่าเป็นเพราะอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆอะนะคะ
อืม
ตอนแรกอะที่รู้ก็คือช็อก เพราะว่าก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันแบบทุกอย่างมันขั้วตรงข้ามหมดเลยอะมันก็มีความช็อกแต่ว่าแบบพอพออยู่พออยู่ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มรู้สึกว่าน่าจะทำงานด้วยกันน่าจะดีที่สุดแล้วแหละในค่าย
อืม คิดว่าแบบเอ้ยจะได้อยู่รุ่นเดียวกันเพราะว่าน้องแบบอายุน้อยกว่าแบบไม่เคยทำงานกับเด็กกว่าเนี่ยแต่ว่าพอทำแล้วก็ทำได้ค่ะใช่
จริงๆนี่คือติ่งกับมิกาเซ่เก่าค่ะ
ติ่งมากแบบรู้
ติ่งสุดๆรู้จักทุกเพลง
ชอบชอบมากพี่โฟโมพี่โฟโมแล้วรู้สึกว่า
โอ
ทัน้ค่ะทัน
โชว์เขาไป
หนูอยากจะบอกว่าแบบหนูอะเคยอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะแล้วหนูอะโดนหลอกว่าแบบพี่โฟโมเรียนโรงเรียนนี้หนูเลยยอมเรียนสรุปเข้าไปไม่มีใครอยู่เลยจริงค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> จนแบบทุกวันนี้แบบอ๋อไม่มีใครเรียนอยู่เลยสักคนแต่ว่าแบบติ่งมากชอบพี่โฟร์โมดมากเลยค่ะ
จริงๆอ่ะตอนต้องยอมรับว่าตอนแรกที่บอกว่าจะทำดูโออะค่ะมันก็มีความแบบช็อกเพราะว่าคือคือพี่เอฟูเราเป็นเจ้าของค่ายอะค่ะเป็นโปรดิวเซอร์เก่ากามิกาเซ่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้แหละว่าสมัยกามิกาเซ่ดูโอมันบูมมากแต่ว่าสมัยตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะทำอะมันไม่มีเลยเนาะประเทศไทยอะ
ไม่มีเลยค่ะตอน
แบบไม่มีเลยอะแล้วเราไม่ได้ยินกระแสดูโอมานานมากอะไรเงี้ย แต่พอทำก็ก็โอเคเนาะแบบเออ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาแล้วคนสนใจเยอะมากเลยค่ะใช่
จริงจริงจริงค่ะ อิมอ่านทุกอันเลย
หนูรู้สึกว่าเวลาอ่านไม่ค่อยเจอแบบ bad comment เลยนะคะหนูรู้สึกว่ามีแต่แบบพลังบวกแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้ใจเราแบบ ทำอยากทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ก็จะมีคน feedback ว่าแบบนึกถึงสมัยพี่เนโกะจำเลยสมัยพี่พี่โฟร์โมดอะไรอย่าง
จอยอะไรอย่างงี้
นี้
ตัวแม่
โอ๊ย
นี่ตอนนี้ต้องเป็นตัวลูกก่อนละกันยังไม่ถึงตัวแม่แต่วันข้างหน้าไม่แน่
เยอะมากเอาจริงๆค่ะแต่ว่าของอิมอ่ะ จริงๆคือคอมเมนต์เราค่อนข้างที่จะไปทางบวกเยอะมาก ที่อิมแบบ touch ใจสุดๆเลยอะคือมันมีวันที่เหมือนเป็นวันรวมรวมรวมแขกอะค่ะก็คือการรวมพลวันที่ไปงานแล้วแบบมีแฟนคลับมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เออเขาอะเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว เขาอะหาเขาเคยหาหมอแล้วแบบไม่หายแต่พอเขามาติดตามเขาได้พลังบวกเยอะมากแล้วตอนเนี้ยเขาไม่ต้องหาหมอแล้วอะไรเงี้ย เขาดีขึ้นเยอะมากแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวคือหลายๆคน
มันมีหลายคนที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่แบบรู้สึกมาตามแล้วได้พลังบวกแบบมาตามแล้วแบบเขารู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ยโอ้โหอ่านแล้วน้ำตาไหล
ของหนูก็เหมือนกับอิมแต่ว่ามันจะมีที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลาวันที่เขาเหนื่อยๆแล้วเขามาเห็นเราแล้วมันทำให้เขาแบบ bad day ทั้งวันแต่มาเจอเราแล้วเขาแบบดีขึ้นทันทีแล้วหนูรู้สึกว่า เหมือนสลับกันนะคะเขาก็เป็นเหมือนแบบ พลังบวกให้เราแล้วเราก็เป็นให้เขาเรารู้สึกว่าดีมากแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูอยากทำต่อเรื่อยๆเพื่อให้แบบว่าทำให้ทุกคนรู้สึกดีแบบเป็นวันที่ดีของทุกคน
จริงๆ คืออิมรู้สึกว่าแฟนคลับเราอะน่ารักมากเพราะว่าแบบคือแบบอิมจะได้รับคอมเมนต์ตลอดว่าแบบคือเราอยู่กันเหมือนครอบครัวเลยอะค่ะทุกคนจะแบบไม่เป็นไรเลยถ้าวันหนึ่งเหนื่อยอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบไม่เหมือนแฟนคลับเลยเอาจริงๆพี่มันเหมือนแบบเหมือนครอบครัวแบบไม่เป็นไรเลยถ้าวันใดวันไหนที่เป็น
ใช่ค่ะ
bad day ของเราอะเราก็ไปบอกเขาได้อะไรเงี้ยแบบไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวันก็ได้อะไรเงี้ยน่ารัก
อยากให้เปรียบเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนแบบว่าเวลาต้องการหรือว่าเศร้าก็มาหันมามองเราแบบคอยปลอบเขาเสมอ
ใช่ เหมือนเพื่อนมากๆใช่
ใช่ค่ะรักนะคะแบบว่าถ้าแบบว่าเศร้าหรือว่าเสียใจอะไรก็กลับมามองพวกเราเด็กแคกหรือว่าโบอิมได้นะคะพวกเราพร้อมให้กำลังใจแล้วก็พร้อมจะรักเสมอค่ะใช่
ก็ฝากถึง Friendster แล้วก็ Vimeo ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ก็เขาก็บอกว่ารักรักมากๆ ขอบคุณที่แบบให้โอกาสเรา ขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้รู้จักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตเรา ทุกคนชอบบอกว่าโบอิมอ่ะเป็นความโชคดีในชีวิตเขาเลย แต่อยากจะบอกว่าทุกๆคนก็เป็นความโชคดีในชีวิตโบอิมเหมือนกันโอ้ยไม่ค่อยพูดดี
ฝากซิงเกิลสองพวกเราด้วยนะคะเพลงแฟนแฟร์ค่ะสามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube clubafterclass ค่ะ
แล้วก็ฟังสตรีมมิ่งนะคะได้ที่ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ Fanfare นะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราเนี่ยก็ ไอ จี clubafterclass ค่ะ หรือว่า ไอ จี ส่วนตัวของพวกเรานะคะ ของอิมก็คืออิมดาราหรือว่า อิม ดอท ซี เอ ซี ค่ะ
ส่วนของโบนะคะโบ เอ็น ซี พี หรือว่า โบ ดอท ซี เอ ซี ค่ะ
แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็คือชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมี TikTok ไม่ได้ห้ามพลาดก็คือ hashtag fanfare challenge นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าโบอิมคือตามส่องทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นแบบแผ่นเสียง original แผ่นเสียง speed ก็คือไปส่องเช้ากลางวันเย็น อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆ
ช่วยกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ไทโอครับ
ติวเตอร์ครับผม
ก็หลังจากรายการจบก็เริ่มทำงานเลยครับ เริ่มแบบ plan ว่าจะเดเดด้วยเพลงไหน แล้วก็แบบเริ่มแบบ process ต่างๆ ครับ
เพราะว่าเราคู่กันครับทำเหมือนกันครับใช่ครับ
เยอะมากเลยครับ ก็แบบก่อนเข้า TheTwo ผมก็เป็นแค่แบบเด็กนักเรียนธรรมดา แต่ว่าแบบหลัง TheTwo เสร็จผมก็ได้แบบ ผมก็รู้สึกว่าผมแบบ more responsible แบบแล้วก็แบบคุยเก่งขึ้น พูดภาษาไทยเก่งขึ้นนะแน่นอน ได้แบบได้แบบก้าวแรกในแบบการเป็นศิลปินแล้วแบบการ fight for dreams แบบก็ดีใจครับดีใจครับ
เหมือนกันครับเรื่องแบบความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนได้ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้จริงๆแล้วก็แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆใช่ครับรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นครับ
เอ็ม วี พอเห็น เอ็ม วี ก็แบบปลื้มใจว่าแบบเออทำงานหนักมากแล้วก็แบบใน เอ็ม วี ออกมาแล้วแบบคนหลายคนก็ชอบผมก็ดีใจมากครับ
ภูมิใจทั้งตัวเองทั้งทั้งไทโอ แล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็น feel ดีใจมากกว่า เพราะว่าเราก็ทำงานกันมาเหนื่อยมากแบบสามเดือนที่แบบรอทุกคนรอคอยมันก็แบบ มันก็รู้สึกดีใจที่แบบพอเราออกไปแล้วทุกคนก็แบบมี feedback กลับมาดี ก็เลยแบบเหมือนแบบเรา hard work แล้วก็ไม่เสียเปล่า
เอ็ม วี ก็ออกแล้วนะครับ ทางช่องทาง Two Flow Entertainment and all out on all music streaming platforms ครับ ก็ไปฟังได้ครับ
คือซิงเกิลนี้เป็นมาจากรอบ Two Man Show ของพวกเราครับ เป็นรอบมินิคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งเราก็อยากจะโชว์ความเป็นตัวเองของของเราในรอบในรอบนั้นเลยเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
Challenge ตัวเองด้วย challenge ตัวเองด้วย
ใช่ ใช้เวลาประมาณ สอง วัน
พอได้ perform ก็อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ perform จริงๆเลย คือไม่ได้เข้า recording studio มาก่อน perform ตรงนั้นตรงนั้นแล้วตรงนั้นแบบ only
เอ่อมีเรื่องเนื้อเพลงครับ แล้วก็ดนตรีนิดหน่อยใช่
ตีนิดหน่อย
ซึ่งเราก็แบบปรับแบบบางคำให้มันแบบดูดูโอเคขึ้น ดูแบบดูดูดูดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ก็ตอนแรกใช่ไหมครับ พี่ไอซ์บอกว่าเออเพลงเพลงชื่อเพลง move on ดีไหมเพลงชื่อ move on ดีไหมผมมาบอกว่าเออมันเบไปไหมแต่พอแบบกลับมาคิดดูดีๆ แล้วแบบก่อนที่จะได้เดย์ก็เลยเออเพลง move on นี่แหละแบบมัน
มันตรงสุดแล้ว
มันตรงสุดแล้วมันแบบ it like straight it's straightforward, it's most straightforward, so like I decided to use it ใช่ก็ใช้เป็นเพลง title
จอยๆมากกว่าครับเพลงนี้
ถ้าเต้นไม่ได้ challenge มากขนาดนั้นที่จะแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ว้าว มันก็เป็นแบบท่าเต้นที่แบบ feel feel อยู่แล้ว เออ ไม่ได้แบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบ oh my god, this is so hard
เพลงนี้มันมันก็เป็นเป็น feel แบบเต้นแบบ mood mood เหมาะกับเพลงมากกว่าครับ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบโอ้โหต้องแบบเหมือนเหมือนไปลงเต้นแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ ก็แบบมันก็เป็นตามตามตามเพลงครับ
มันมีอุปสรรคแบบเยอะมากเลยครับ ก็หนึ่งเลยก็คือเรื่องแบบเรื่องท่าเต้นด้วยเรื่องอะไรด้วยมันซ้อมน้อยครับซ้อมประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะเริ่มอัดเลยจริง ๆ แล้วก็แบบพอถึงเสร็จแล้วแบบใส่รองเท้าใส่ทุกอย่างมันลื่นมากเลยครับ
ใช่รองเท้าลื่นรองเท้าลื่น
ยากยากจริงยากจริงเลยก็ต้องมีหลาย take ครับ แต่ก็พอออกมาก็ออกมาได้ดี ก็โอเค
ก็มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องรองเท้าครับที่แบบกับกับพื้นมันค่อนข้างจะแบบลื่นแล้วก็แบบทรงตัวยากมันเลยทำให้แบบดูเต้นเบาเลยต้องเต้นหลายๆ take อะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องปกติในกองถ่ายครับแบบพวกแบบว่าแสงไฟนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่ค่อยดีก็ก็ปรับถ่ายมาอีก
เออแบบ
take อะไรประมาณนี้มากกว่าครับใช่ถ้ามี behind the scene ก็น่าจะบ่งบอกได้อยู่นะว่าใครเยอะกว่า
ส่วนใหญ่พลาดเรื่องอะไรก็ท่าเต้นแหละครับ เต้นไม่พร้อมกันหลายหลายหลายจังหวะผมก็เหลื่อมบ้าง ถ้าเป็น part ที่มี feel feel ก็เออ joy ๆได้อยู่แล้วฟรีสไตล์เตอร์เตอร์ผมผมรู้สึกว่าเป็นสนิทที่แบบไม่ไม่ใช่เป็นสนิทที่ต้องคุยทุกวันแบบคุยอะไรก็ได้ แบบได้หมดจริงๆ ก็เป็นเพื่อนที่แบบ genuine จริงๆ ไม่ไม่ไม่เห็นว่าเตอร์เป็นเตอร์เออเตอร์เอเตอร์เป็น work partner ครับเป็นเตอร์เป็นเพื่อนที่แบบเออมาทำแบบมามามาคว้าฝันด้วยกัน
ตอนนี้เราเราไม่ได้มองว่าแบบเออเราต้องแบบ work hard อย่างเดียว เราต้องเป็นแบบเป็นคู่ที่แบบต้องทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็มองไปแบบเราใช้ใช้ชีวิตแบบอยู่ในการซ้อมด้วยกันมันก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
บางทีก็ไปกินแบบชาบูอะไรด้วยกัน ไปกินแบบหมูกระทะด้วยกัน
ใช่ อืมก็ก็นัดก็นัดไปกินกันใช่ครับมีอะไรมีอะไรก็พูดคุยด้วยกันตลอด
เตอร์เป็นคนที่แบบเต้นไลน์ชัดครับ แล้วก็มีเสน่ห์แบบมองแล้วแบบมันแบบ ไม่รู้อะมัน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 มีอะไรบางอย่างที่แบบสื่อสารออกมาเลยแบบมัน มันปังมากอะ
ก็ของไทโอน่าจะเป็นที่เป็นไทโอครับไทโอพูดก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเวลาไทโอ perform ก็จะเป็นอีกแบบอีกคนนึงอะไรอย่างงี้ใช่ก็เป็นเป็นไทโอครับใช่นั่นนั่นคือเสน่ห์ของไทโอเป็นไทโอครับก็ถ้าถ้าพูดตามตรงเลยแบบวันแรกที่เจอกันเขาจะเอ้ยคนนี้ใครวะทำไมหน้าเหมือนตัวเองจังอะไรเงี้ย ใช่คือตอนนั้นคือไทโอแบบ ยังไม่ได้แบบยังไม่คมขนาดนี้หน้ายังไม่คมขนาดนี้ มันก็แบบเอ้ยทำไมหน้าเหมือนตัวเองจังอะไรอย่างงี้ก็แบบพอเจอก็แบบได้ยินแบบตอนนั้นยังไม่ได้ไม่เคยได้คุยกันเลยก็แค่แบบทักทายกันบอกอายุนู่นนี่นั่น แล้วก็ก็เลยเดินกลับบ้านแล้วก็ได้ยินไทโอแบบร้องเพลงสาสากลก็เอ้ยมันร้องเพลงสากลดีจังวะอะไรอย่างงี้ แล้วพอรู้จักก็เออก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ฮะ หยอกหยอกหยอกพอรู้จักก็ก็ก็แบบก็เป็นคนที่แบบอีกแบบหนึ่งเลยแบบตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างงี้แล้วแต่แล้วแล้วแต่แต่ช่วงนะบางบางครั้งก็ไม่พูดบางครั้งก็พูดพูดเต็มเลยอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นช่วงเป็นช่วงแบบฤดูพูดมากก็จะประมาณเต็มสิบเลย ใช่แต่ก็แต่ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นฤดูแบบอยู่ในหูฟังแบบดูดูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่
Memory แรกที่ผมได้จากเตอร์คือตอนที่แบบเตอร์เตอร์โปรโมทเพลงของเขาอยู่ เราถ่ายเซตกันอยู่ว่าถ่ายถ่ายเซตโปรไฟล์กันอยู่ แล้วเตอร์ก็โปรโมทกับทีม production ก็บอกว่าโอ้มาเช็ค เอ็ม วี ผมได้นะผมแบบว้าวทำเพลงแล้วเหรอ แล้วก็เขาดูแบบเออเขาก็ดูเด็ก พอพอผมถามอายุเตอร์เตอร์ก็แบบสิบหกไปตอนสิบห้าป่ะ
Yeah.
สิบห้าผมก็แบบว้าวมีคนเด็กกว่าเราอีกมีคนเด็กกว่าเออมีแบบเด็กน่าจะแบบเกือบเกือบที่สุดในรายการแล้ว ก็ว้าวครับว้าวครับแล้วพอเห็นเห็นเห็นเขาเต้นอีกเขาก็พอเต้นแล้วก็มีเสน่ห์ครับ
แล้วพอรู้จักแล้วเป็นไง
เตอร์เป็นคนที่แบบเข้าใจแล้วแบบใจเย็นกับผมจริงๆก็เออใช่อ่ะเห็นครั้งแรกคิดว่าเตอร์เป็นคนเงียบๆครับแต่เตอร์ก็เป็นคนเงียบๆจริงๆ
แป๊บนึง เอออะไร feel feel ประมาณนั้นอะ มีมีข้าวกินไหมครับ ครับผม <laughs> ครับ
ก็เห็นอยู่ครับเห็นภาพตัวเองอยู่ตอนที่กินข้าวแล้วดู iPhone แล้วดูแบบดูแบบ ดูแบบจอไปก็แต่ว่าเตอร์เขาชอบทำอย่างเงี้ย ใช่ครับคือการไหว้ของเขามันแปลกมากจนผมจำได้อ๋อการการไหว้ของเขามันแปลกมากจนผมจำได้คือ คือแบบตอนนั้นเนี่ยแบบไปทำอะไรไม่รู้แล้วเตอร์ก็แบบ แล้วคือไอไอไอก็ชอบไอก็ชอบไหว้อย่างงี้ใช่ไหม แล้วเตอร์มันก็ชอบไหว้อย่างเงี้ยแบบเป็นแบบเป็น wave แบบมันก็แบบร่างกายเขามันมันเป็นไม่รู้อะ อันนี้รู้ตัวไหมเนี่ยทำเนี่ย
รู้รู้อันนี้รู้ตัวว่าทำมันมันเป็น feel แบบว่าเรา เหมือนแบบเราเคยเห็นภาพตัวเองตอนเด็กที่แบบว่า เดินเดินไปแล้วแบบหวัดดีแล้วแบบแอกแอกอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ค่อยชอบตัวเองมุมนั้นเท่าไหร่เราเลยแบบเปลี่ยนก็เลยเอาเอาให้มันแบบฮาฮาไปเลยก็ ใช่ครับอย่างงี้ <laughs> เอออะไรประมาณนั้น ก๋วยเตี๋ยว
ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว ชาบู
หมูกระทะ
หนัง
หนัง ไอศกรีม
ไอศกรีม
ตา
ตา
ก็ไอ้วะเนี่ยเขาเขาพูดช้ากว่าไอ้อะ
เต้น
ลอง
ไทโอติวเตอร์
ไทโอติวเตอร์
เพลง Move On นะครับ ตอนนี้ on แล้วนะครับ YouTube Two Flow Entertainment นะครับผมฝากด้วยครับ
Two Flow Entertainment แล้วก็ out on all music streaming platform นะครับ ก็ไป stream กันได้แหละครับ สู้ครับ ซ้อมซ้อมให้ซ้อมให้มากที่สุด แล้วก็พยายาม เพราะว่าตอนแรกผมกับเตอร์ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่จุดนี้ได้ หรืออะไรอย่างนั้นก็ซ้อมแล้วก็แบบอยู่ต้องแบบรักมันจริง ๆ ถึงจะแบบทำออกมาถึถึงมันจะทำมันให้มันดีได้ พูดเรื่องอยู่ใช่ไหมครับอ่าพูดพูดภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหมครับ ครับจะ keep fighting for your dreams and like never give up. And as much as that sounds cliche and like cringy, I think it it actually is never give up and like you have to keep pushing forward even though like you feel that you failed, but even when you fail, you win. You know, it's a win-win. ถ้าไม่ลองไม่รู้
คล้ายๆกันว่าแบบเอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดยอมแพ้อะไรอย่างงี้ครับแบบว่าเอ่อถ้าแบบเราเราชอบมันจริงๆเราก็จะแบบไม่เบื่อมันเราจะทำมันไปเรื่อยๆซึ่งแบบมันไม่ได้มีว่าแบบพรุ่งนี้ถ้าเราไม่ถึงจุดที่เราตั้งไว้เราจะแบบทำไม่ได้เลยมันแบบมันมันเวลามันไม่มีจำกัดนะครับเราก็แบบทำได้เรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ
ก็ตอนนี้นะครับ เพลงเพลงเดบิวต์ของเรา Move On ก็ออกแล้วนะครับ ทางช่อง Two Flow Entertainment in YouTube and uh, Move On is out on all streaming music streaming platforms, so please go stream it and please go share it. เอ่อ ไอ จี ผมก็ไทโอทำครับ ไอ จี เตอร์ก็ tutor underscore vm แล้วก็สามารถติดตามเราได้ ไทโอ ไทโอติวเตอร์ แล้วก็ Two Flow Entertainment ครับ ใช่
ไม่เชื่ออีกแล้วที่เธอบอกกันไปอยู่เขาเถอะดีออกไม่มีความหมายทิ้งฉันเอาไว้ And now I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว baby I will move on now ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว All our pictures got burned down.
ไม่จำเป็นต้องพูดอีกไม่ใช่คนที่ stupid girl
I'm taking back all the words I said 'cause I don't need it no more. คนที่มาเป็น my girl my world เป็นเธอได้ไหมเธอพี่ยังว่างอยู่ลองหน่อย อย่าไปหาใคร
ก็ใจมันเป็นของเธอไปแล้ว What do you want me to do?
When my heart is all for you.
เป็นดูโอ T-Pop ที่น่าจับตามองมาก ๆ จริง ๆ แถมน้อง ๆ แต่ละคนก็อายุน้อยมาก แต่ความสามารถเกินตัวอีกด้วย ยังไงแฟน ๆ ก็อย่าลืม support น้อง ๆ ทั้งสองวงกันด้วยนะคะ มาช่วยกันผลักดันวงการ T-Pop ไทยกันค่ะ และปิดท้ายรายการวันนี้ ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้า กับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสอง ที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาว เกรปฟรุต เลมอน เลมอน และส้ม รวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower หนึ่งขวด แถมฟรีถุง refill ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ